สวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็จะมาเจาะลึกเบื้องหลัง
ครับผมกำลัง
มาหาแนวทางของพ่อชัยหมอผีเขมรนะครับผม
เปลี่ยนไหมครับพอดีปล่อยคลิปไปเมื่อเช้า
ว่าพ่อ เอาความแม่นมาจากไหนยังไงวันนี้เราตามถึงที่นะครับเจาะลึกเจาะประเด็นนะครับผม พ่อชัยก็จะพามาดูนะครับว่าตัวเลขยังอยู่ไหมนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังเนื้อหาหรือสิ่งดีๆกันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผม เมื่อกี้มาเจอเป็นภาษาเขมรมาเลยครับผม เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ ครับวันนี้พ่อชัยก็มาหาพี่ชายนะครับผมพี่ชายของพ่อชัยนะฮะ
นี่เด้หมองมันอันนั้นนี่ยังอยู่คือเก่ามาสอบเป็นเก้าเป็นสามอยู่ตัวนี้เป็นเสื่องหกกับบ่เสื่องเลย936มันถึงได้ปะ
อื
ไม่ได้นะ
ม 936เห็นแล้วพี่น้อง
มันฟองสีแล้วมองมาเฮ็ดนี่มันเพิ่มอยู่
อืม
คือว่าเป็นเก้านะแบบนี้ตัวนี้เป็นสามคือหก
โอ้ยหมดหมด
แต่มาเปลี่ยนตัวนี้ดิ มาเปลี่ยนตัวสามลงมากลาง
หมดเด้อนี่หมดหมด
มาเปลี่ยนสามเป็นตัวกลาง
หมดหมด
จากคุณบ่อันนั้นเราพูดเรา สามอยู่กลางหกอยู่ล่าง มาเปลี่ยนตัวเดียว
เปลี่ยนตัวเดียวหกอยู่ล่าง สามมาอยู่กลาง
แต่ว่าก็ยังตัวเดิมอยู่
สิคือเก่า
ตัวเดิมอยู่ครับตัวเดิม
แต่ว่ากลับไปกลับมา
ไปคือเก่า
ครับ
เป็นเก้านะคะ
396นี่นะครับ ครับมากระหมุนเวียนอยู่ตัวนี้นะครับผม
เป็นหกเป็นเก้าเป็นสามบ่เปลี่ยนเนาะค่ะ
ครับผม
เบิ่งเอาเด้อค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่น้องสิเห็นเป็นตัวใดพิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับผมตามเน็ตเดอร์ปล่อยเน็ตไปแล้วครับผม นี่ปล่อยไปเมื่อเช้านี่นะครับ
มือละค่ะ
วันที่10กับประมาณ14 15 4 5 มื้อเลยครับ
อืม
4-5 มือ
5 มื้อ
หมองนี่เป็นหมองแข็งบ่ค่ะหรือจังใด
ประมาณ ครับพอไปซองเขื่อนแล้วก็มาซองอยู่นี่ไต่เขื่อนคือเคยซองครั้งสุดท้ายอยู่นี่นะครับ
โอ้ส่องอยู่เขื่อนก่อน
ครับแล้วก็มาเบิ่งอยู่นี่ครับ
แล้วค่อยมาส่องอยู่นี่อีกรอบนึง
เด็ดมือจังหน่อยหันแสงกันค่ะ
จุดสุดท้ายคืออยู่นี่ประจำนะครับ
โอ้ครับย้อนแสงนิดนึง
ย้อนแสงมันบ่เห็นหงเดี๋ยวเด้อค่ะ
เดี๋ยวมาทางนี้ครับทางนี้ครับ
ครับครับ
<laughs> ครับผม
เออแม่นอยู่เอ้า ได้ทางแล้วค่ะ คือเฮ็ดไว้ได้หลายหม่องกับตัวเก่าแม่นบ่ค่ะ
ครับ เฮ็ดอยู่ไสก็ต้องมาซองอยู่นี่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ครับ
เฮ็ดไว้จักหม่องค่ะพ่อ
ก็มีตอนนี้แหละครับเฮ็ดอยู่นี่กับอยู่เขื่อน
อยู่เขื่อน
เบิ่งเป็นตัวเลขก็ต้องมาเบิ่งอยู่นี่นะครับ
อืม
คือซองติดตามเนาะ
ค่ะ
ครับอันนี้คือบ้านของพี่ชาย
บ้านพี่ชายครับพี่ชายแท้ๆที่หัวยันตีนดอกพ่อเดียวแม่เดียวนี่แหละครับ
โอ้ โอ้แล้วพี่ชายพ่อไปอยู่ไหนครับผม
พี่ชายอยู่ทั้งบนบ้านแหละบ่ทันลงมาแน่มาแน่บองโอนมอริงพองนี่
อ๋อ
บ่เร่งละ โมตอรับละ เด็กใครเด็กรั่วเวอะ
โอ้
หัว
กันเลย
ค่ะค่ะ
ยันตีนได้พอเดียวมีเดียวกันนี่แหละ
อืมค่ะ
ครับ
คือมาอยู่นี่โดนแล้วบ่ค่ะ
คือ ครับ
เพิ่นมาอยู่กับประมาณที่20กว่าปีแล้วบ่อ้ายเพิ่น
อ
โอื้
ม
เวลาส่องก็มาส่องด้วยกัน
ครับมาเบิ่ง
โอ้
กับพี่ชายเหรอครับพ่อ
อยู่นี่ล่ะ
เพิ่นก็ได้วิชาเอาเลขคือกัน
แม่น บ่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเพิ่นนี่
เออ
อืม
แต่ว่าหัน
เพิ่นไปเรียนแต่ต่อยมวย
ตั้ง
โอ
โอ้ตั้งมาเฮ็ด้นำเพิ่นบ่ค่ะ
กลับไปเฮ็ด ผมไปเฮ็ดเองแต่ว่ามาส่องอยู่นี่เพราะว่ามันไต่เขื่อนเนาะเป็นไต่เขื่อนแล้วก็
ครับ
อืมมันใต้เขื่อน
มาตรงนี้มันเป็นไต่เขื่อน ไปนี่ก็บ่ไกลก็คือเขื่อนเนาะ
โอ
ก็ต้องมา
้
อืม
ส่องอยู่นี่เนาะ
ค่ะก็คือว่าใต้เขื่อนมีเขื่อนกับใต้เขื่อนค่ะ
แม่น จะมาส่องอยู่นี่เป็นประจำ
พอ ครับเราส่องจากเขื่อนเสร็จ
แต่มื้อนั้นส่องแต่ว่าอ้ายเพิ่นเห็นเลขหยังก็มาถามเพิ่นเบิ่งแต่ว่ามามื้อนี้ก็เห็นคือผมว่าแหละเนาะ
โอ้ ครับ
ยังไม่เปลี่ยนอยู่ตัวเดิม
ค่ะ ค่ะ
963
แม่น
369 ตัวเดิม
ยังอยู่ตัวเดิมอยู่ตาม
ค่ะเก้ากับ
ยังตัวเดิม
FC ก็เห็นนำกันเนาะ
หกตัวเดียวกันอืม
ครับ
ค่ะ
อืม9กับ6ตัวเดียวกันนะครับ FC ครับ
ครับผม พี่ชายก็ลงมา
คือตัวเลขเพิ่นสิเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
ที่แรกเพิ่นว่าสาอิหยังก็396เนาะ
396
บาดนี้เลขสามมาเปลี่ยนค่ะมาเปลี่ยนอยู่หม่องกลาง
เห็นนำกันเบิด
หกอยู่ทางหน้าค่ะแต่ว่าหันตัวเดิมแต่ว่าสิเป็น639ค่ะ เก้ากับหกตัวเดียวกันบ่639กับ636เนาะค่ะ คันกลับเอาอยู่ในนี่ค่ะพี่น้องอันนี้เพิ่นเสี่ยงไต่เขื่อน
เสี่ยงจากเขื่อนมาแล้วแล้วก็มาเสี่ยงที่นี่ต่อ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือไต่เขื่อนบ้านพี่ชายเพิ่นอยู่หลังเขื่อนพอดีเพิ่นก็เลยมา เสี่ยงหม่องนี้สองหม่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ครับ
มันใจเนาะในความฝันว่า
เอาทีนี้จะไปสัมภาษณ์พี่ชาย
สัมผัส เพิ่นค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่นี่คือ
จ้าสวัสดีจ้า
แม่ของอัน อิหยังก็แม่อัน ของ
แฟน
แฟนของพ่อชัย
เออแฟนของพ่อชัยนะครับผม
<laughs> ผู้ซื้อเลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะผู้ซื้อเลขซื้อ แนวทางให้เพิ่นเพิ่นซื้อบ่ได้บ่แม่
ซื้อให้พ่อชัย
บ่ซื้อ เพิ่นซื้อบ่ได้
อืมมีแต่แม่ซื้อให้
แต่แม่ซื้อ
แม่ซื้อหลาเที่ยละหลายบ่ค่ะ
มันบ่มีเงิน <laughs>
อันซื้อลอตเตอรี่เที่ยละใบ
จ้า
ซื้อลอตเตอรี่เที่ยละใบเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง เมื่องวดนี้ได้จักใบแม่
งวดนี้ได้ เพิ่นได้สองใบ
สองใบ บ่ได้ซื้อหลาย
บ่ได้ซื้อหลาย หาเช้ากินค่ำเนาะ
เออเอาเพิ่นก็บ่มีเงินเพิ่นเลยบ่ซื้อหลายอันส่วนมากสิเป็นไผซื้อแม่
ส่วนมากก็สิมีแต่แม่นี่ล่ะซื้อ
อืม ส่วนมากเพิ่นก็บอกไทบ้านเอาจั่งซี้บ่
แม่น
เพิ่นบอกไทบ้านมีแต่ไทบ้านซื้อเนาะ
มีแต่ไทบ้านซื้อ
ค่ะ
แต่เพิ่นได้เพิ่นก็มาให้แหน่
อืมค่ะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกออก YouTube เนาะค่ะเนาะ ซุเที่ยก็บอกแต่คนนำบ้าน
นี่ครับเห็นหน้าเห็นตา เห็นทุกครั้งเห็นแต่หน้าเห็นตาพ่อชัยอันนี้เห็นแฟนของพ่อชัยนะครับผม
<chuckles> เออ ผู้รับโทรศัพท์
คนรับโทรศัพท์นะฮะ
ค่ะ บาดนี้อัน เลขนี่แม่บ่ฝันเกี่ยวบ่ฝันบ่
ก็บ่ฝัน ฝันก็ตื่นมาก็จำบ่ได้
อืม
<chuckles>
ฝันดีบ่กะว่าในความฝัน
ก็ฝันก็ธรรมดา
อืม เลขเพิ่นเข้าจักงวดละแม่
เพิ่นเข้ามานี่สี่งวดแล้วเดะ
สี่งวดโอ้แต่ว่าหันบอกนำบ้านเนาะ
อืม
มีแต่บอกไทบ้านแต่ว่า
งวดนี้งวดที่ห้าตัวสั่นเนาะ
ครับ ครับ
งวดที่ห้า
งวดที่ห้า
เวลาพ่อมาเอาเลขอย่างเงี้ยแม่ได้มาด้วยไหมครับ
บ่ บ่ได้มา
อันนี้เป็นครั้งแรกที่มาใช่ไหมครับเนี่ย
แม่น
อ๋
อ๋ออยากมา
<chuckles>
อ
เห็นว่าคือแม่น
อยากมาเห็น
อยากมาเห็น
แถว
<chuckles>
ครับ
บ่เคยมานำเพิ่นจักเทื่อคือกัน
อืม
โอ
ไปเอาจั่งใด้ว่าติคือแม่นแถวติ
<chuckles>
ครับ คือพ่อชัยนี่มาเอากับพี่ชายนะครับผม
อืมค่ะ
แม่น
อืม
ค่ะ
ครับถือว่า
ตอบไปก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นพี่ชายแท้ๆของพ่อชัยบ่ค่ะ
ครับครับครับ ครับครับแม่นครับแม่น
โอ้ค่ะ อันยามเพิ่นมาเสี่ยงเลขเพิ่นมาอันเฮ็ดเลขอัน เอิ้นเพิ่นว่าจั่งใดฮึคุณน้าบ่ฮึ
ครับ เรียกพ่อเหมือนกันเลยครับ
มา เรียกพ่อคือกันซะเนาะ
ครับ อืม
ค่ะ
อ๋อตัวก็แม่น
ค่ะ เอิ้นพ่อคือกันก็แล้วกันเนาะค่ะ อันได้ไปนำเพิ่นบ่ค่ะ
บางเทื่อก็ไปบางเทื่อก็บ่ได้ไปครับ
อืม
โอ้
ไปเป็นบางครั้งนะครับ
ได้ซื้อบ่ค่ะซื้อนำเพิ่นบ่
ซื้ออยู่เรื่อยอยู่ครับ
ครับ
<laughs> ถูกดู๋บ่ค่ะ
<chuckles> บัดซื้อก็ถูกอยู่บัดบ่ซื้อก็บ่ถูกแหล้วบ่ได้ซื้อนำเพิ่น
โอ
โอ
คือกันบางที
้
้
แต่เพิ่นก็ให้ถูกคุงวดนะ
ครับผม
ป๊าดให้ถูก
อ๋อ
เออ
ซุงวดตั่วซั้น
สามตัวแหน่สองตัวแหน่ธรรมดาไป
ถ่ายรูปพ่อไว้นำแหน่หั้นน่ะ
ครับ อืม
เทื่อละซาวเนาะ
สุด
เออ
แสดงว่าอั่นซื้อนำเพิ่นประจำเนาะคุณพ่อ
ยอดครับสุดยอดเลย
ซื้ออยู่เรื่อยอยู่
เนาะ โอ้ยดังเติบอยู่ตั่วซั้นพ่อชัยเนาะ
อืม
เออใครของเพิ่นอยู่ดอก
บ่ได้ซื้อนำจักเที่ยแต่กี้เพิ่นโทรบอกเนาะโอปอเนาะ
แม่น
ครับ
คุณพ่อนี่ซื้อนำเพิ่นประจำเป็นน้องชายบ่ค่ะ
เพิ่นเป็นน้อง
เป็นพี่
โอ้เป็นพี่ชาย
ชายผมเป็นพี่ชายเพิ่น
อั่น
ครับ
พ่ออั่นชัยนี่เป็นน้องค่ะ
ครับเป็นน้อง
ครับ
คือซื้อนำน้องเอิ้นน้องเนาะเอิ้นซื้อนำน้องเป็นประจำค่ะ
เออซื้อกับน้อง ซื้อประจำล่ะ
ถูกทุกงวด <chuckles> ที่บ่ถูกคือ
เออทุกงวด
อืม
บ่ซื้อ
แม่น
ครับ
โอ้แสดงว่าเพิ่นดังในเขตนี้เลยแม่นบ่ค่ะ
จั่งว่าเพิ่นก็ทั่วไปแหละครับ
ครับผม
พ่อก็ส่องนำพ่อชัยเป็นประจำแม่นบ่ค่ะยามไปเอาเลข
ไปอยู่เรื่อย
ครับ
ไปบางครั้งคือกันบาง
อืม
อืม
ครั้งก็บ่ได้ไปบางครั้งเพิ่นก็ไปกลับมาเพิ่นก็มาเขียนให้เพิ่นก็กลับจั่งซี้นะครับ
อื ม อืมบัดนี้พ่อส่องเห็นบ่ค่ะเห็นคือเพิ่นบ่
อืม
เห็นอยู่บางครั้งก็เห็นคือกันอยู่แต่ว่าบางทีก็เห็นคนละตัว
โอ้
อืม งวดนี้เห็นตัวไหนครับพ่อ
งวดนี้ก็ว่าเห็นเจ็ดแล้วหลาย
ฮะเจ็ด
เออ
ตัวใดค่ะ
เห็นแต่ ฮะ
เจ็ดเจ็ดยัง
เห็นตัวเดียว
เจ็ด
แต่ว่าตัวหนึ่งนั่นแต่ทางหน้ามันนี่มันเบิ่งบ่คักว่าคันบ่สามก็จักสิเป็นเก้าบ่จักก็เบิ่งบ่คักนะยามื
อ
ครับ
ม
มื้อเช้ามาเบิ่งอีกเห็นเจ็ดคือเก่าอีก
อืม อ
เห็นเจ็ดื
มพ่อเห็นเจ็ด้เนาะ
โอ ค่ะชัดเจน
อืม
ค่ะแต่ว่าพ่อชัยเพิ่นเห็น396
เพิ่นก็บอกอยู่เพิ่นก็ชี้ใส่ให้เบิ่งนี่ตัวนี้ตัวนี้เบิ่งเอาเพิ่นว่าซั้น
มา อืม ค่ะ
ครับ
นี่ก็เบิ่งคือกันแต่ว่าเห็นแต่เจ็ดแล้วบาดนี้ว่า <laughs>
เห็นแต่เจ็ด <chuckles>
<laughs>
เอาตัวใดน้อใส่บัดนี้ว่า
ครับ
ค่ะ
ไม่73ก็79ใช่ไหมครับพ่อ
ก็สิแม่นบ่จักก็สิเป็นทรงนั้นล่ะ
ค่ะ อันนี้คือพ่อเห็นเนาะ
แต่ว่าก็ซื้อไว้หลายใบแหล้วลอตเตอรี่ก็ดี
ค่ะซื้อตัวใดค่ะ
เออ
ตัวไหนพ่อ
ซื้อตัวใด69บ่กับ
69
แล้วก็มาซื้อ อิหยังซื้อ97นำบ่รึจั่งใดนี่ล่ะ
97อ๋อค่ะ
69กับ 97 เอา
เออมาซื้อตัวนี้ล่ะ
ครับผม
ค่ะเอาเพิ่นซองนำกันแต่เพิ่นสิต่างกันตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง
ครับ
ค่ะเอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้
ครับขอบคุณครับพ่อครับ
อค่ะ
ครับ
เอาจังว่าให้ซื้อ96
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของ พี่ชายของพ่อชัยนะครับผมไปส่องด้วยกันนะครับไปส่องด้วยกันนะฮะแต่ปรากฏว่า เหมือนกันตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไม่เหมือนกันนะครับ69แล้วก็79นะครับผม39ผิดอยู่แค่ตัวเลข7ตัวเดียวนะครับ FC ครับผม อันนี้ก็เป็น อะไรเขาเรียกว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC เป็นสายตาของใครของมันเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปส่องดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ FC บางท่านอาจจะ ดูไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ทางแอดมินก็ ตีไปก็636 936นี่ครับ FC ครับแต่ของพ่อตี7969นะครับ ครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟัง ช่องโอปอพารวยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ